ด้วยความต้องการที่มีมากขึ้นสำหรับการใช้งานของระบบ IT แบบ All in One ครบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในตู้เดียว โดยยังต้องคงไว้ซึ่งระบบในการจัดการความร้อน การดูแล และการแจ้งเตือนสถานะต่างๆ รวมถึงความปลอดภัยจากการถูกโจรกรรม Micro Data Center จากทาง Schneider Electric ได้ถูกออกแบบเพื่อตอบสนองด้วยคุณลักษณะที่โดดเด่น หากใครกำลังมองหา Solution Micro Data Center ที่มาพร้อมระบบปรับอากาศในชุด ทาง Schneider Electric มี Solution Micro DC 42U ที่รองรับ Heat Density ระดับกลาง 3.5 กิโลวัตต์ และระดับสูง 5-10 กิโลวัตต์ได้อีกด้วย Micro DC 42U เราจัดชุดพร้อมติดตั้งและประกอบหน้าไซต์งาน ในทุกชุดจะมาพร้อม Rack Containment System เพื่อทำการครอบตู้กักเก็บ เป็นระบบซีล เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำความเย็น จากระบบปรับอากาศในแต่ละชุดอีกด้วย ทุกชุดยังมาพร้อมกับระบบตรวจสอบสถานะของอุปกรณ์ในชุดด้วย NetBot Solution ที่มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ ควันไฟ น้ำหยด น้ำรั่ว เป็นต้น และมีระบบมอนิเตอร์ทางไกล EcoStruxure IT Expert ที่สามารถมอนิเตอร์ผ่าน mobile application ถึง 5 อุปกรณ์ในชุด เรามีนำเสนอทั้งหมด 3 ชุดที่มีความแตกต่างกัน เริ่มจาก Micro DC 42U Standard จะมาพร้อม Smart UPS Online 3 kVA 2.7 กิโลวัตต์ และ Rack Mounted Cooling ที่รองรับความร้อนของอุปกรณ์ได้ที่ 3.5 กิโลวัตต์ และต้องมีที่จัดวาง Outdoor Unit Micro DC 42U Self Contained จะมาพร้อม Smart UPS Online 5 kVA 4.5 กิโลวัตต์ และ InRow SC ที่รองรับความร้อนของอุปกรณ์ได้ที่ 5 กิโลวัตต์ เหมาะสำหรับองค์กรที่ไม่สามารถหาระเบียงนอกอาคาร เพื่อเป็นพื้นที่จัดวาง Outdoor Unit Micro DC 42U High Density จะมาพร้อม Smart UPS Online 5 kVA 4.5 กิโลวัตต์ และ InRow RD ที่รองรับความร้อนของอุปกรณ์ได้ที่ 10 กิโลวัตต์ และต้องมีที่จัดวาง Outdoor Unit ทุกชุดของ Micro DC 42U มีการรับประกันแบบ 3 ปีเต็มแบบ On-Site Service และเนื่องจากทุกชุดของ Micro DC 42U มาพร้อมระบบเครื่องปรับอากาศ โดยเฉพาะชุด Standard ที่มาพร้อม Rack Mounted Cooling ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทาง Schneider Electric เรามาลองดูกันค่ะ เทคโนโลยีระบบปรับอากาศของเราเป็นอย่างไร ตอนนี้เรา connect กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องปรับอากาศได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเทคโนโลยีปรับอากาศขนาดเล็กสำหรับ Edge Solution อย่าง Unifair Rack Mounted Cooling ครับ ด้วยความ critical ของอุปกรณ์ไอทีเทคโนโลยีปรับอากาศของเราจึงถูกออกแบบให้ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ และมีความยืดหยุ่นสูงในการทำความเย็น ด้วยขนาดเครื่องสูงเพียง 22 เซนติเมตร แต่มีกำลังทำความเย็นสูงถึง 12,000 BTU หรือ 3.5 กิโลวัตต์ ทำความเย็นเฉพาะในตู้ rack จึงทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายกว่า 50% ตัวเครื่องถูกออกแบบให้ติดตั้งในตู้ rack ทำให้ประหยัดพื้นที่ floor space และการทำความเย็นระยะใกล้แบบนี้ จึงจะสามารถแก้ปัญหาความร้อนสะสมเฉพาะจุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีชุดต่อท่อจากด้านหลัง จึงช่วยในการติดตั้งท่อไปยังคอมเพรสเซอร์นอกอาคาร และด้วยเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง Inverter Compressor ที่มีประสิทธิภาพสูง ทนทานต่อสภาพอากาศภายนอก จึงทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องปรับอากาศจะทำงานได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง และนี่คือการทำงานของเทคโนโลยีปรับอากาศของ Schneider Electric ครับ
ชุด Micro DC 42U Standard ที่มาพร้อม Rack Mounted Cooling ถือว่าเป็นชุดที่เหมาะสมแบบ All in One ครบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในตู้เดียวในยุค Edge Computing นี้ค่ะ